อ่าวันนี้นะคะคุณครูกระแตจะมาทบทวน ตัวเลข ด้วยการเล่นเกมบันไดงู ใครที่นับเลขไม่ได้ไม่รู้จักตัวเลขเราจะเล่นเกมได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
คุณครูกระแตจะดูเลยวันนี้ว่าใคร ไม่รู้จักตัวเลขรู้เลยแต่ว่าวันนี้เราเอาแค่ตัวแทนก่อนเนาะเพราะว่าแผ่นเนี้ยเราจะเล่นกันหลายๆคนไม่ได้เนาะ เล่นได้นั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวจะให้เล่นเป็นตัวตัวอย่างเลขเก้าใครเอ่ย
ปุ๊บได้ปักเลยอ่ะ
อ่า ผู้หญิงตัวแทนตัวแทนผู้หญิง
พูดปุ๊บได้ปักเลยอ่ะ
นารา ขอผู้ชายนะ โอ้ยยังเล็กอยู่นี่ตัวแทนไม่ ไปอยู่ห้องตัวแทนไม่ ผู้ชายอันนี้ไม่ใช่ผู้ชายเลย โอเค อ๋อยังไงก็เป็นผู้หญิงค่ะ
จับจับฉลามจ้ะ
ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายไงก็เลยจับได้มีแต่
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงเท่านั้นเลย
โอ้พูดปุ๊บได้ปั๊บเลยอ่ะ
ใช่ไหมได้ตามปากเลยใช่ไหม อุ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่ผู้ชาย
ผู้หญิง
เอ๊ะ
อยากได้ยักษ์ให้ไดมอนด์ไหม
อะไรจับฉลากนี่ยากเย็นเนาะ
เยอะ
เลขที่
ยี่สิบ
อ่า
ไม่
เอาแล้วแล้วก็คุณครูกระแต ด้วยแข่งกัน ครูกระแตจะแข่งด้วยนะเราสามคนแข่งกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเวียนกันเล่นนะ วนๆกันไป วนๆกันไป อ่ะ มาเร็วเรามาเริ่มที่จุดสตาร์ทกันทุกคน
ไม่เสือก
อ่ะไหนอ่ะคุณครูกระแตจะให้ผู้หญิงเล่นก่อนเนาะเอาไปวาไปนั่งแล้วอ่ะ โยนนะคะลูกเต๋ามีทั้งหมด กี่จุดเยอะสุดเก้าเหรอเก้าจุดเยอะสุดนะอ่ะโยน เท่าไหร่ อ่ะไปนั่งก่อนเดี๋ยวให้นับ ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะคะทุกคนช่วยนับนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
โอ้ สิบเอ็ดช่องแน่อ่ะนาราเดิน
หนึ่
หนึ่ง
งสองสามสี่ห้า
เอาใหม่ เอาใหม่นารา
โมกิใช่ นาราเก้า
นารา อ่ะสตาร์ทตรงเนี้ยนาราหนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
โอ้โห มาไกลแล้วนะอ่ะนายโยน นี่นะไปตรงเส้นชัยก่อนอุ้ยนาย เท่าไหร่เนี่ยนายอ่ะช่วยคุณครูไปนับก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
อ่ะนายเดินไปเก้าช่อง อ่ะเดิน หนึ่งนายนับดังๆนายนับดังๆหนึ่งดังๆดังๆหนึ่ง หนึ่ง อ่ะสอง
สาม
ช่วยนายนับหน่อย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ตามมาติดๆเลยตามมาติดแต่ตัวแต่ตัวแต่ ตัวแต่ ตัวแต่ เท่าไหร่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ตัวแต่เปลี่ยนช่องนะตัวแต่เปลี่ยนช่องนะทำไมน้อยที่สุดเลยอ่ะ หนึ่ง
สอง
อ่ะนับเร็วสอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อาเรวาให้ให้นารา นาราโยน เท่าไหร่อ่ะแพรวาไปถือสิ แพรวาไปถือให้เพื่อนดู แพรวาถือให้เพื่อนนับทีนี้ นี่ เอาวางข้างบนนะอ่ะ
มันได้กัน
เอาแพรวาชี้เพื่อนนับ
เจ็ดเหมือนเดิมเลย
อ่ะวางมือ
เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ไปนารา นี่ทางนี้นาราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
เออนารานี้ อ่ะ นายใครนับแปดคุณนับเจ็ดนายโยนนาย อ่ะ อ่ะถอยหลังไปอีกค่ะนับหน่อยเร็ว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า
เก้า อ่ะเมื่อกี้ไนท์แปดเนาะที่ไนท์แปดเนาะนายหนึ่ง นายสองนายสาม นายสี่นายดูด้วยสี่ ห้า หกเจ็ด เท่าไหร่ เท่าไหร่ แปด เก้า เก้าตรงนี้ข้างหน้าดาราข้างหน้าดารา อ่า ไหนแซงไหนแซง คุณกระแตนะคุณกระแต
บันไดอยู่ข้างล่าง
คุณกระแตนะ
แม่ขึ้นไม่ได้
คุณกระแตไม่ได้ไม่ใช่ช่องขึ้นบันได
บอกแล้วในวันนี้
ว้า ไม่ลงไปอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ตายแพ้แน่ๆเลยอ่ะอย่างเงี้ยโอ้ ไปเลย
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
นาราสิบเอ็ดช่องเลยอ่ะโอ้ตายแพ้แน่เลยหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ่ะนาราตรงเลขที่ยี่สิบยี่สิบเจ็ดอ่ะนายโยน
ยังไม่ยัง
โอ้โอแต่หลังเพื่อนเลยอ่ะ
โอ้
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ห้า
นายเดิน หนึ่ง
สอง
นายไปหมุนเลย
สามสี่ ห้า
เมื่อกี้โคแต่ได้สามคนแต่ยังไม่เดินใช่โคแต่นี่โคแต่เดินแล้วแค่ตรงนี้เองเขาเว้ย เขาเว้ย
ต้องสาม
หนึ่ง
วัวแต่สอง สาม
โอ้ยมาละ
ต้องสามวัวแต่
โอ้
ได้น้อยอ่ะ
เลยอ่ะ โอ้ของนาราเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ย
นาย
กูกระเตถ้ากูกระเตได้หนึ่ง ถ้ากูกระเตได้เก้า
ได้เท่าไหร่
เก้า
นายนายหนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้า
เอาติดติด
นี่นี่นี่ของไนท์สีขาวตรงนี้ไนท์สีขาวมาแต่ แต่จะโยนให้เยอะๆนะนะ
เยอะเยอะ
เอาเยอะๆนะเยอะๆนะ
ขอให้เยอะ
เอ๊ะ นับเร็วนับ
หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเอ๊ะตามมาติดติด
ปกตินาราลงไปไม่ใช่หรอ
ไม่นาราไม่ลง
สองแปด
ไหน
หนึ่
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า หกเจ็ด
เจ็ด
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดนาราอยู่ที่เท่าไหร่สี่สิบเอ็ด
แล้วครั้งที่หนึ่งก็หาเวลาได้หนึ่งนี่อะไร
ว้า
เก้า
เก้าอีกแล้วไหน
อ่ะ
ได้ ได้หนึ่งได้นับกันได้หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามได้ได้ได้สาม
สี่ ห้า
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ช่องเดียว ช่องเดียวกันเลยเอ๊
กอดนาราเลยเหรอ
กระแต
โอ้ย
กระแตเร็วๆกระแตหนึ่งสอง
สาม
หนึ่งสอง
เอ๊
เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสามแล้วธนารา
อยากให้นาราชนะ
ว้าว ตัวแต่ต้อง นาราต้องสิบเอ็ดแน่ตัวแต่อยู่สามสามธนาราเป็นไงแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอ้ ได้ขึ้นบันไดด้วย ว้าว
ผู้หญิง
บันไดด้วยอ่ะ เอ๊ะ
นั่นมันเกม
เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ช่วยนายนับหน่อยเร็ว นาย
สอง
หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าอ๋อของนายอยู่ตรงนี้ มากระแต หนึ่ง สอง
สามเดียวเดียว
เท่าไหร่
เดียว
เท่าไหร่ทุกคน
เจ็ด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 
อ่ะนะหนึ่ง
เจ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแหวน นี่ไหนอยู่ตรงไหนล่ะเมื่อกี้ นายนายนายอยู่ตรงตรงนาย นาราเจค่ะนาราเดิน นารา ไม่ไม่นาราขึ้นบันไดตรงนี้แล้วใช่ไหมนาราดูตัวเลขด้วยหนุนนาราไปทางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ็มแปด ไหนเร็ว ไหนเท่าไหร่ ไหนก็เจ็ดไปไหนเร็ว
จะชนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดไหนบันได
ไม่ไปนะ
เปี้ยวขึ้นบันไดแล้วโอ้ยจะชนะเยอะเลยเหรอกลัวแต่คนเดียวอ่ะ
แต่ผู้กระแตจะแพ้แล้ว
ไม่
ตาเลย
กลัวแต่คนแรกเหรอ
แต่แล้ว
หนึ่ง สอง
ขอให้คนชนะเลย
ว้าย เท่าไหร่ เท่าไหร่ หนึ่งสองสามมามา เจ็ด
จริงด้วย
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า ถึงเส้นชัยแล้วไม่ทันถึงสิบเอ็ดเลยไม่ต้องถอยแล้วนะคะหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดไม่งั้นจะไม่จบสักทีหนึ่งผู้หญิงถึงเส้นชัยก่อนเลย มาลองดูไนท์ซิไนท์จะถึงเส้นชัยหรือเปล่าครูกระแตไม่ถึงและอีกนานละ สิบเอ็ดนาย นายนายไอ้ทางนี้ทางนี้ หนึ่ง สอง สามนายเป็นหุ่นยนต์เลยอะสี่ นายดูห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด ลูกศรเป็นยังไง
ลง
ลูกศรเป็นยังไง
ลง
เชิญลงไปข้างล่างค่ะ
แพ้
ยังไม่แพ้ครูกระแตอีกเมื่อกี้ครูกระแตอยู่ตรงไหนวะทุกคน ทุกคนเมื่อกี้ครูกระแตอยู่ตรงไหน
ช่าง
เนี่ย ตรงนี้สี่สิบกว่าแล้ว มาแล้วเนี่ยหนึ่งสอง ใช่ไหมเมื่อกี้ครูกระแตอยู่ตรงนี้หรือเปล่าสี่สิบสามหรือเปล่า
ขอให้ไม่เล่น
เท่าไหร่ เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ยไม่ได้ขึ้น
ลง
อ่ะไหนไม่ลงค่ะถ้าลงต้องเป็นลูกศรสีแดงอ่ะไหนโยน
แล้วมันมีหมดเหรอ
ไหนเท่าไหร่ น้องแตงจำไว้นะครูกระแตอยู่ตรงนี้นะ ไหนห้า หนึ่ง
จะไป
สอง สามสี่ห้าไหนหกสิบหกมา
ไม่ค่ะ
โอ้ทำไมครูสีแดงนี่ครูกระแตอยู่ตรงนี้
สงสารครูกระแตสงสารครูกระแต ขอให้ได้
ได้หนึ่ง อ่ะไหน แข่งกับนายแล้วตอนนี้ เท่าไหร่เจ็ดไหนมา หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดอ่ะไหนอยู่เจ็ดสิบสี่ ไหนนะมันเป็นหุ่นยนต์นะ อ่ะตัวแกขอได้สิบเอ็ดนะ อะไรอ่ะ หนึ่งสองสามอ่ะไหนโยน ไหนโยน ให้ไหนโยนให้ไหนโยนไม่ต้องแย่งกันโกกิมานี่ก่อนเร็ว ไหนสามหนึ่งสองสามอ่ะมาแตงไปนั่ง มาแตงไปนั่งโกกิไปนั่งขอคนเดียวเดี๋ยวจะวุ่นวายอ่ะช่วยคุณบัวแตงลุ้นก่อนเร็ว
บันไดมันบุกแอบแหวก
แหวกสามอีกแล้วตรงไหนแล้วอ่ะ หนึ่งสองสามทำไมบัวแตงไม่เจอบันไดเลยอ่ะ
นั่นไงอยู่ข้างใน
อ่ะไหน
ขอให้ได้สอง มันไม่มี
ไหนเท่าไหร่เก้า หนึ่งสองสาม
สิบสี่
สี่
ห้าเนี่ย
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าไหนแปดสิบหกนะ มาแตงต้องจำให้บัวแตงด้วยนะ
จะมาแล้วอีกสาม
มาแตงต้องจำให้บัวแตงด้วยนะ
เกือบได้ลง
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอุ้ยอุ้ยอาพี่โยบัวแตงจะขึ้นบันได อะไรโยน
ขอให้มาได้สอง
สามหนึ่งสองสามอ่ะแปดสิบแปดไหน บัวแตงจะเอาหนึ่งนะ โอ๊ยเมื่อกี้จับแล้วเมื่อกี้มันอยู่แล้ว
ขอให้ได้หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าไหนเร็ว
ครูกระแต
นะ
ขึ้นบันไดเหรอ
ไม่ได้ขึ้นบันไดขึ้นบันไดอยู่ข้างล่างนี่ มาไหนโยน นาราไปรอสบายแล้ว เจ็ดมาไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดไหนเก้าสิบห้าแล้วดูคุณมาแต่ได้เจอ
ได้ถึงเส้นชัยแล้วครูกระแต
ตัวแต่ได้เก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไหน
ครูกระแตชนะแล้ว
โอ้ ตัวแต่ ได้เท่าไหร่ห้า ไหน หนึ่งสองสามสี่ ใครแพ้
ครูกระแต
มาแต่แพ้แล้วค่ะ ค่อยมาเล่นใหม่นะคะ โอเคไหมคะวันนี้
กลับไปจับฉลาก
โอเคไหมเดี๋ยววันต่อไปจะให้เล่นหลายคนเนาะวันนี้เป็นตัวอย่างก่อนตัวแทนให้เล่นเป็นตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้น กลับบ้าน ไปนับหนึ่งถึงร้อยให้ได้เลย
เอาคนนับเป็น
เข้าใจไหมคะถ้านับหนึ่งถึงร้อยไม่ได้เล่นเกมกระแตไม่ได้ ใช่ไหม
ขอนับ
จะเดินไม่ถูกช่องเลยนับเลขไม่ถูกช่อง
ครูวันจะเล่นอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้
โอเคไหมคะ
พรุ่งนี้ก็เล่นได้เหรอ
โอเคไหมคะ โอเค
พรุ่งนี้แล้วจันทร์ครูกระแตครับ
อ่ะ เอาไปให้ครูแดงค่ะ ขอบคุณครูแดงด้วยนะสนุกไหม
พรุ่งนี้เล่นได้ สนุก
ใครสนุกยกมือ เดี๋ยวค่อยเก็บใครสนุกยกมือ ใครสนุกยกมือ เดี๋ยวค่อยเก็บครูแต่ถามก่อนแป๊บเดียว แป๊บเดียวอ่ะ เกมวันนี้ชื่อว่าอะไร
เกมบันไดงู
บันไดงู ช่วยฝึกเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องตัวเลข
เรื่องตัวเลข ช่วยฝึกเรื่องตัวเลขฝึกยังไงตัวเลข ฝึกยังไง ฝึกยังไงตัวเลข
ให้เรารู้จักตัวเลข
รู้จักยังไงอะ รู้จักยังไง
รู้จักตัวเลขหนึ่ง
ฮะ
หนึ่งถึงหนึ่งร้อย
ให้รู้จัก ตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยถ้ารู้จักแล้วต้องเป็นยังไงได้ด้วย
นับเลข
นับเลขได้ด้วย
ได้
หนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้ใช่ไหมคะรู้จักรู้จักแล้วตัวเลขหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแต่ต้องนับได้ด้วย
แมงวันหัวเขียว
แล้วมันสอนเรื่องอะไรเนี่ยขึ้นบันไดลงบันได
เขียวเนี่ยมันตัวใหญ่แมง
สอนเรื่องอะไรมาแตง มาแตงสอนเรื่องอะไร
สอนใคร
ขึ้นบันไดก็คือเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ไหมถ้าลูกศรถอยลงมาข้างล่างล่ะเป็นยังไง
ลดลง
ลดลงถอยหลังลงมาเลยเพิ่มลดเพราะฉะนั้นการบ้านวันนี้ไปฝึกนับเลขหนึ่ง
ตัวแต่ครับแม่ผมมาลูกใส่
ฝึกเขียนเลย ฝึกเขียนเลยโอเคไหมคะใครโอเคยกมือ
แม่ปีมาก
นะ
แม่ผม happy
happy เหรอ
แต่พอจะแม่ผมมาลูกใส่ให้ผมก่อน
happy มากสนุกมากอ่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ